ทำไม มันดื้อนัก เดี๋ยวเธอจะโดนแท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 นสุดรอมาแล้วซึ่งจะฆ่ากับแม่ตายกันอยู่ในรถน่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อีกแล้วพาออโต้มาว่ายน้ำอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่ที่ Big Dog Cafe จ้าเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในหนึ่งในทีมงานของรายการสวัสดีครับ EP ที่แล้วเราพาออโต้มาว่ายน้ำแล้ว EP นี้ก็จะพามาว่ายน้ำอีก เพราะว่าน้องต้องออกกำลังกาย เพราะไม่งั้นน้องจะเป็นเด็กอ้วน วันนี้ระหว่างที่ลูกชายว่ายน้ำเดี๋ยวเราจะหนีลูกชายไปทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่นี่ นั่นคือขี่ม้า ปะ เออหมาตัวใหญ่มากเร็วๆๆโดดมาโตครับแล้วทำตามรูปนี้ก่อน ขึ้นมาแล้ว <laughs> น้องอ้วน วางไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวคอยอยู่ฝั่งนี้แป๊บ
ที่นี่มีสัตว์หลายสายพันธุ์แบบเยอะมาก มาแอบดูหมาที่นี่ ดูดิ ตัวใหญ่กว่าหมาเราอีกอะ ที่นี่มันสามารถแบบว่าเข้าไปถ่ายรูปกับหมาได้ด้วยนะ
เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวพาน้องไปเล่นในสนามฝั่งนี้ก่อนได้
ได้ค่ะวิ่งปล่อยไปวิ่งเล่นสนามก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคเข้าบ้านก็หมดละไป ไปครับลูก
ช่วงละลายพฤติกรรม
ดมดม นะชอบตัวนี้ไหม ชอบ <laughs> ชอบไหมเนี่ย
เขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบ
นี่ไงจองจองตื้อ
ที่นี่แบบว่าใหญ่มากเลยนะ เรามาแอบดูแบบว่าสระว่ายน้ำเนี่ย มีคาเฟ่ด้านในด้วยนะ สระว่ายน้ำ
มีสระ
เปลี่ยนสถานที่วิ่งมั่ง ก็คือระหว่างมาคือตีในรถจะตีกันตายอยู่แล้ว ดื้อชิเป่ง แล้วคือแบบว่าเนี่ยเหยียบกระเป๋าคือกระเป๋าพังหมดแล้วดูดิ ปกติคือกระเป๋าก็คือยมหมดแล้วนะ ฝีมือลูกชาย ร้องมันได้ ทำไมถ้ามาเที่ยวแล้วเนี่ยทำไมต้องงงกันอีก ไง <laughs> โคตรชอบเลยร้านแก้มันอะ
ก้าวลงมาก้าวลงมา ก้าวลงมา ก้าวลงมา ก้าวลงมาได้ก้าวมาก้าวมาก้าวมาก้าวลงมา ก้าวลงมา ก้าวลงมาไม่ต้องกลัวโอเคค่อยๆโอเคครับใจเย็นใจ
เล่นค่ะชอบโอ๊กโอ๊ก
กินน้ำเฉย <laughs> กินน้ำ
ชอบ
นี่
นี่ลูกนะ
ยังแบบว่าตื่นเต้นอยู่ ก็ยังเก่งเหมือนเดิม ไม่มีชูชีพแล้วนะ แต่หน้าคือเลิกลากไม่ไหวแล้ว
อันนี้ลูกพักก่อน ไม่บ่นลูกไม่บ่นไม่บ่น เดี๋ยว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 
เฮ้ย ไป หยิบมา
อันนี้ลูกนี้
เร็ว เออ มาละ ทำมาแล้วกินไส้กรอก กัดด้วย เอาละ
ขึ้นมาสะบัดแน่เลย
เอาละถึงเวลา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแล้วคือวิ่งหนีกันทุกคน
นี่จะโดนตี เร็วเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมาโดดเร็วเร็ว
เฮ้ย
ลงมา
เฮ้ยอะไรเด้อ
เอา สไลเดอร์เร็ว เร็วโดดไปเร็ว เก่งมากไปหยิบมาไปหยิบมา
กว่าจะกระโดด
เร็ว คาบมา คาบมา
เฮ้ยชอบไส้กรอกชอบไส้กรอก
อันนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอคะ
อันนี้ให้น้องนั่งข้างบนนะครับ
อ๋ออย่าเลยค่ะ
ลองก็ได้
เดี๋ยวลองลอยบนน้ำดูก่อนก็ได้ครับ
เนี่ยเหรอ
ครับ
เหมือนเรือ
ลอยในน้ำเลยครับผม
ไปไหนไปไหนแล้ว
เชื่อไหมว่าถ้าพี่จมน้ำไปออโต้ก็จะตามหาพี่นะ ใช่
แล้วหลินไปเปลี่ยนชุดแบบลองดิ
อุ๊ยหนู
เออต้องลองแล้ว
น่าจะหายลงไปเลยอ่ะ
เฮ้ยอึ๊บ
อึ๊บ ใช่ค่ะ
เอาจริง
จริงว่ายน้ำไม่เป็น
ไททานิกวะเนี่ย
ไททานิก
โอ้โห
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 ลงมาเถอะ
ขอคนตัดใส่เพลงไททานิกหน่อย
ตอนนี้เรือกำลังจะจม จะโคลงแล้วตอนเนี้ยโอ้โห กะว่ายืนเต็มแม็กเลยอันเนี้ย
เก่งอยู่นะ
เอาของเล่นเลยลูก
จะเอาของเล่น น่ะ
โดนเอาของเล่นเลย
เร็วงับ เอ้ยน้ำเข้าตา อ้อนไม่หวาดไม่ไหว อ้อนทุกคนยกเว้นเจ้าของ
เจ้าของเป็นไง
ไม่เอาเลย
ไหนดูแผลไหนดูแผล ปก
ตีกันตอนแบบว่าขึ้นรถอะ อยู่ข้างล่าง อยู่อย่างเงี้ย เอาละ
อุ้ย ทุกคนเลยทุกคนหนี เออ เราต้องมาตรงนั้นด้วยนะ
เอาบอกอ่ะ
มาคนเยอะๆเลยนะ
มาคนเยอะๆเฮ้ย
ระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้ชายเก่งมากเลยค่ะ เมื่อก่อนเลี้ยงด้วยโอ๊กโอ๊ก เพราะว่าเป็นของเล่นที่หาซื้อง่าย แล้วพังพังพังบ่อยด้วย
มีเสียงด้วย
มันจะออกออก
<laughs> เนี่ยนะ
ออก อย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วเวลามันเล่นอะ
อีกที อีกที อีกที
ใกล้ตายแล้ว
เหมือนไหมเนี่ย
แต่โกรธสุดรัดสุดเหวี่ยงเลยนะ
เหรอ
เพราะว่าไปตัดขนมัน ไม่ให้จับเลย งอน
งอนไม่ให้ยุ่งเลย
ไม่ให้ยุ่งเลย ขนหายไงแบบ feel แบบน้องเด็กหัวโล้นอะแบบหายตรงเนี้ย เด็กหัวล้านหนึ่งเร็ว
อ่ะใกล้ขนาดนี้แหละ
เร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว เร็ว ต้องโดดได้แล้วไหม ไป
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผลักตูดมัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เร็ว
มาเร็วเร็ว
เร็วไอ้เร็ว
มาเร็ว
เอาเร็วหนึ่งไปหนึ่ง
มาเร็ว มาเร็ว
ไปเร็วหนึ่งเร็วเร็วเร็ว โอ้ หัวโขกแล้ววะไปเร็ว ตั้งใจดีแหละวะ ไปพอแล้วเราสุดท้ายเนี่ย เอ้ย สูงด้วยนะ
สวยนะ
สวยสวย
โดดสวยค่ะ
แต่ไม่ได้กดชัตเตอร์
<laughs> พี่เขาแบบว่าเตรียมกล้องละ
ลืมกดชัตเตอร์
เจ้าของร้านร้องไห้แล้วเราแนวโตไป
เสร็จแล้ว
ไปแล้วถึงเวลาค่ะ
อาบน้ำจ้า
อาบน้ำพี่เขาจะพาไปอาบน้ำแล้วไป เดี๋ยวเราจะมูฟจะเผื่อเข้าไปดูหมาด้านในด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป
โอเค
ขี่ม้ากันค่ะไป นี่เป็นม้าที่ดีที่สุดในโลกเป็นพันธุ์อานาลูเซียถ้าจำไม่ผิดจำชื่อไม่ผิดนะ
ใช่เปล่า
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ เป็นม้าที่แบบว่าสามารถเข้ามากินขนมในร้านได้ อุ้ย ขนนิ่มมากเลยอะ
หน้าม้าของจริงหน้าม้าของจริง
หน้าม้า
หน้าม้า
มีผมหน้าม้าด้วยอะแล้วเขามองเราด้วยนะ
รูปดิรูปดิ
<laughs> โดนแล้วพี่เหมยโดนแล้ว
ใช่เหรอเดี๋ยวให้พี่เขารูปก่อนแต่หนูเคยถ่ายรูปกับม้า
ไม้อ่ะ
ใช่เคย
แล้วขึ้นข้างบนอ่ะขึ้นหลังมาแล้ว
ขี่เฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ขึ้นอ่ะ
อยู่ข้าง
แต่ใช่อยู่ข้างๆแล้วก็จับมาไว้ จับเป็น feel แบบ เดี๋ยวจะพยายามหารูปให้เพราะคิดว่าหาได้แน่นอนแต่มันจะแบบว่าเซ็กซี่นิดนึงนะทุกคน <laughs> มันจะเป็นแบบ
จ้าจ้าอะไรนะคะจะรอดู
พี่จะรอดูภาพนั้นภาพที่ติดของจะอินเสิร์ตให้ดู
Sexy lady อยากถ่ายรูปใช่ไหม ว่าเธออยากถ่ายรูป
อุ้ยมันตกใจเหรอเมื่อกี้
มา ไปเดี๋ยวเราจะให้อาหารกันดีกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่
VIP
ไม่เหยียบหัวเราได้แหละ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้
นี่อย่างงับมืออย่างนั้นคามิน
เยี่ยม อันนี้นี่
<laughs>
ออนแป๊บนึงนะกำลังหยิบให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นมืออันนั้นนิ้วนิ้วนิ้วอันนั้นนิ้ว
งับทั้งถุง
<laughs> เอ้ยน้องขอดูสิดูค่ะน้องยกด้วย หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว โอ้ยน่ารัก นี่แล้วนอกจากข้างในนี้ที่จะเป็นคาเฟ่ก็ยังมีกิจกรรมแบบว่าให้เราทำด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
สวยมาก
เป็นแบบระบายสีตาม number มันจะมี number เล็กๆอยู่อะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ระบายสีตามเนี่ยเป็นรูปแบบ number ตึ๊ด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 เนี่ยแล้วภาพที่ได้อะก็จะแบบประมาณนี้เลยดูดิ
อืมเคยเห็นอยู่
แบบมาที่นี่คือสามารถแบบพาน้องหมามาว่ายน้ำก็ได้รวมไปถึงนู่นข้างนอกก็เห็นปะ ยังมีแบบรอบน้องหมาออกมาแบบวิ่งเล่นถ่ายรูปเล่นกับหมารวมไปถึงมีม้าด้วยให้อาหารม้าได้ข้างในนี้เพราะว่าน้องคามินจะเข้ามาข้างในนี้เพื่อมาแบบว่ามาให้เราแบบป้อนอาหารน้องรวมไปถึงนี่เดี๋ยวเราจะไปแบบว่าขี่ม้ากัน มาค่ะ อีกหนึ่งโซนทุกคนเป็นโซนน้องหมา เขาจะปล่อยน้องหมาแต่ละรอบเหมือนจะไม่ fix ไม่ fix สัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือจะปล่อยเป็นชุด
เป็น
หนึ่งรอบในชั่วโมงครึ่ง
ชุด ชั่วโมงครึ่ง
ในชั่วโมงครึ่งก็จะมีประมาณสัก8เซต
8 เซต
ลายจะไม่ซ้ำกันเลย
คือตอนแรกอะอยากเลี้ยง
อันนี้น่ารักมากเลย
ซามอยมากน่ารักจุง เนี่ยเหตุผลที่อยากเลี้ยงซามอยเพราะว่าขนน้องอะมันแบบว่ากลมๆอะน้องเหมือนแบบสำลีอะ ขอบคุณค่ะ ใหญ่ไปไหมเนี่ย
นี่ละมุน ละมุน
อุ๊ยสนใจเลย
ในที่สุด หนูลูกแป๊บหนึ่งทำไงก่อนทำไงก่อนเราจะต้องให้
เออ
ครับ เก่งมากนี่อ้าวชิบหาย
โดนลุมนะคะโดนลุม
คนรู้ ทำอะไรทำอะไร ว้าย งับนิ้วฉันเดี๋ยว เนย เอ้ยนั่งเหรอนั่งด้วยได้ไหม ทำไง ทำไงก่อนทำไงคะ ทำยังไงคะ โอ้ยซามอยมันน่ารักอ่ะ
ต้องพูดว่าขอมือปะ
ซามอยเลี้ยงยากไหมคะ
ไปคิด
ไม่ยากเลยครับดูแลขนอย่างเดียว
ดูแลคนก็เหมือนออโต้อะนะคะ
ยากแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอะ
พี่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
เปลี่ยนเซต
อ๋อ
อ๋อจบแล้ว
ต่อไปเป็นทิเบตันปะคะ
ดุใช่ไหมก็เลย
มันค่อนข้างดุไหมคะดุ
หรือเปล่า มีเขาให้เราไล่เรามา
คนที่ไม่ใช่เจ้าของ
ดุกับคนที่ไม่ใช่เจ้าของ
เหมือนตุ๊กตาเลย
เราสามารถให้น้องตัวนี้ได้คือน้องผิงผิง เพราะว่าน้องผิงผิงคือใจดีที่สุดแล้ว ตัวอื่นให้ไม่ได้ เพราะว่ามิฉะนั้นมือคุณอาจจะหายไปได้ ที่นี่ก็คือดีมากเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบคนต่างชาติหรือว่าคนไทยมาที่นี่คือพนักงานเขาค่อนข้างบริการดีมากเลย เพราะแบบเรื่องภาษาหรือว่าคุยไม่รู้เรื่องเงี้ยก็คือแบบ เฮ้ย ว้าวไปะ ต่อไปเดี๋ยวเรา
ไป
let's go ไปแอบฝั่งนู้นกันดีกว่า มีโนโต โตโตโตอ่ะตัวไหนก็ได้เลยค่ะเอา
อร่อย
<laughs> หนูกลัวมาเจ็บว่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเขาไม่เจ็บ
หนูรู้สึกว่าหนูกลัวหน่อยๆนะ
มา ไม่ต้องกลัว